จเลยในโกนหรือวันอาทิตย์ถอมตั้งในค้าตอนนาการจางแต่มีนาการฮิบฮิบแนนๆเข้ามาปันเาไจัดการและตีลรองการแลกลายนะจงเตเกิดขึ้นไว้ไว้ไหนจึงปันพ่อนหลีตั้งตัวเขาหมันเมีนยาตอนการเงินมีตาไรเข้ามาหางคาหลีและตีลรองได้ขิงไตตื่นลงอาล่างก ไลามีหลองออกมานตอนไปอยู่ดีเพิ่อฟังสติในลองของเจ็บคอเนาะเจ็บเอ่อโหหัวหน่องโหใครหูขึ้นนะแล้วก็ตอนตั้งหักกุนมีกูกุนมีกูเนี่ยยังตึกสอนว่ากว่ากันได้ลี้อยู่มีอ่อนหวานมีใส่รจเจอกันลี้ขี้มยลี้ว่าอยู่ค้ากุนหลอดแล้วกุนหลอดแล้วเนี่ย ยังเฮกอบยาเผอก็ยังอ่ำไปเจออยู่นี่นะน้ำหยัดไปมาเดอครัตอนสีกำจูถุรีสสยปันสีเหลืองแล้วก็สีต้องสีส่อมต้องต้องฟาานั่นนะ่ะสีฟาเนาะ,นะก็เตสองสีนี้ใกล้ๆใสใ่เนี่ยก็จะเป็นพ่อนีตอนตาสุดเจ้าเตะ ตอนการกัมจูถูกลีอะไรมีอ้างจัดเข้มสะจับตัวจับคิงไว้ไนคะครับอ๋อตอนปั่นสติอย่าลืมว่าการด้วยปต่างเจ็ดลูกวันไหนในตอนตัก้นตั้งนำขาอํานจะตัดก้นแล้วก็หนึง่งพอสังเข้าขคู่เข้มเขมอ่นแมนเอาลีดีเจีงแรงเหมือนตาหันตาดตัวห้องขอ,งขอ,งของในกั๊บสืบเขามาคอะไรเพรเจอจ่อแถมอยู่ครัจึงหือก็ฝากพี่น้องเขาเจอกันเต็กไรเต็กใช้ปนอาจารย์นิดนึงแต่ย้อนขอบใจอย่านำค่ะตัดเป็นแห้งเจอปนอาจารย์นั่นเฮ็ดสืบกว่าข้าวยาวที่ลำลองสังปัฒนเข้าจุดด้วยเปต่างกาละ ับสืบความมาอะไรตีหมายฟงศูนย์หกหะหกหกเก้าเก้าสามหกสามเขาเงาตุงตอนตาก้นเกิดเจ็ดรูวันกูเลื่อนเลื่อนอาจารย์ได้ลงไว้ปั่นเต็มเต็มทนทนวเย้าขาลงปั่นจี๊ดมดตั้งเจ็ดรูวันเยาาขาอ๋อสังวัตตัวเลียวเลยด้วยเงาตุงหัวในไว้อยู่ในจึงขึ้นสืบเต็กเข้ามาโดยแทงเราเพียดในขาแล้วตอนตาเงาตุงหัวในย้อนขึ้นยังไว้กันหนก่อนค่ทมยากันแทงเหมอือนเะงาตุงหัวหนสะสลาตึน้นดีสลากาปันเหม่ว่นถึงโจจัตตาว่วนถึงสลาตึน้นดีเหมาสูงค้า